คิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI เรื่องของกองทุนเสริมสภาพคล่องนะคะว่าจะช่วยแก้ปัญหาในช่วงเวลาโควิด -19 นี้อย่างไรค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ติดตามคิดยกกำลังสองกับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชค่ะ เรื่องของการหามาตรการที่จะพยุงเศรษฐกิจขณะนี้เป็นเรื่องที่หลายๆสถาบันกำลังหามาตรการเพื่อที่จะเสริมสภาพคล่องในภาวะวิกฤตจากโควิด -19 นะคะอาจารย์คะ
ใช่ครับวันนี้นะครับขออนุญาตนำเรื่องที่มีการถกเถียงกันนะครับในบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศนะครับว่าสมควรนะครับที่จะต้องไปเสริมสภาพคล่องนะครับในตลาดตราสารหนี้เอกชนหรือว่าตลาดพันธบัตรนะครับหรือไม่ครับ
ข้อถกเถียงที่เกิดขึ้นคืออะไรคะอาจารย์
ตอนนี้นะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับและทางรัฐบาลนะครับตกลงกันไว้นะครับว่าจะจัดตั้งกองทุนเสริมสภาพคล่องตลาดตราสารหนี้เอกชนนะครับซึ่งก็เสนอบอกว่าตอนนี้ตลาดตราสารหนี้เอกชนหรือว่าหุ้นกู้ที่เรารู้จักกันนี้นะครับมูลค่าถึง 3.6 ล้านล้านบาทนะครับก็อยากจะตั้งกองทุนขึ้นมานะครับเพื่อเสริมสภาพคล่องไม่ให้มีปัญหาครับก็ปรากฏว่าเกิดข้อถกเถียงเกิดวิวาทะนะครับ ยกตัวอย่างเช่นดร.วีรพงษ์รามางกูลนะครับออกมาคัดค้านนะครับว่าการรับซื้อตราสารหนี้เอกชนขัดกับบทบาทหน้าที่ของธนาคารกลางในเวลาเดียวกันครับท่านผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็คือหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรนะครับท่านก็บอกว่าการตั้งกองทุนแบบนี้เป็นผลดีต่อระบบการเงินและต่อเศรษฐกิจของประเทศครับเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่ามีการถกเถียงกันเผ็ดร้อนอยู่พอสมควรเลยครับ
คนดูทั่วไปอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะอาจารย์ตราสารหนี้คืออะไรคะ
ขออนุญาตอธิบายสั้นๆนะครับอย่างเช่นพวกเราทั่วไปนะครับเวลาเราตั้งบริษัทขึ้นมานะครับก็จะมีเงินมาทำธุรกิจจาก2แหล่งครับแหล่งหนึ่งก็คือเงินจากเจ้าของนะครับหรือว่าผู้ถือหุ้นนะครับกับอีกแหล่งหนึ่งนะครับก็คือเงินจากธนาคารนะครับหรือเจ้าหนี้ที่ไปกู้มานะครับแต่ถ้าเป็นบริษัทใหญ่ๆนะครับเช่นบริษัทจดทะเบียนใหญ่ๆในตลาดหลักทรัพย์นะครับจำนวนไม่น้อยก็จะมีวิธีการหาเงินอีกแบบหนึ่งเพื่อมาทำธุรกิจครับวิธีการนี้ก็คือการออกตราสารหนี้นะครับหรือว่าออกบอนด์นะครับโดยที่ขายให้แก่นักลงทุนซึ่งนักลงทุนที่ว่าก็มีรวมถึงประชาชนทั่วไปอย่างเราด้วยเวลาไปซื้อกองทุนต่างๆหรืออาจจะเป็นพวกสหกรณ์นะครับหรืออาจจะเป็นกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการต่างๆทุกวันนี้มูลค่าตราสารหนี้ในประเทศไทยนะครับก็จึงอยู่ในระดับที่สูงถึง 3.6 ล้านล้านบาทหรือคิดเป็น 20% ของ GDP ครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่ถกเถียงกันก็คือถ้าเกิดตลาดตราสารหนี้ไทยนะครับมีปัญหาควรจะต้องมีกลไกพิเศษของภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือเสริมสภาพคล่องหรือไม่ครับ
แล้วถ้าตราสารหนี้ครบกำหนด ควรจะเดินหน้าพิจารณาปัจจัยอะไรบ้างคะอาจารย์
ปีนี้จะเป็นปีที่มี ตราสารหนี้ครบกำหนดเยอะนะครับครบกำหนดแปลว่าอะไรครับก็เหมือนเวลาไปกู้ยืมนะครับแล้วถึงเวลาต้องใช้หนี้แล้วเพราะฉะนั้นบริษัทที่ออกตราสารหนี้นะครับก็จะต้องระดมทุนใหม่ซึ่งการระดมทุนอย่างหนึ่งก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับคือต้องออกตราสารหนี้ใหม่มานะครับถ้าออกมานะครับแล้วปรากฏว่าไม่มีคนไปซื้อตราสารหนี้ใหม่ก็อาจจะเกิดเหตุที่ธุรกิจดีๆนะครับยังทำธุรกิจได้ดีมีความมั่นคงแต่ว่าจะขาดสภาพคล่องครับคือไม่มีเงินมาทำธุรกิจพอไม่มีเงินทำธุรกิจสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือจ่ายหนี้เจ้าหนี้ต่างๆนะครับเช่นซัพพลายเออร์จ่ายหนี้ธนาคารจ่ายหนี้ใครต่อใครไม่ทันก็กลายเป็นบริษัทล้มละลายได้ซึ่งจะน่ากลัวมากแล้วอาจจะต้องปลดคนงานกันแล้วก็เกิดผลเสียต่อระบบเศรษฐกิจโดยรวมครับประเด็นที่คนจะเข้าใจผิดกันเยอะนะครับก็คือเนื่องจากบริษัทที่เราพูดถึงที่ออกตราสารหนี้นะครับเป็นบริษัทใหญ่คนก็คิดว่าถ้าไปออกกองทุนเสริมสภาพคล่องเพื่อมาซื้อตราสารหนี้ของบริษัทใหญ่นี่นะครับก็คือการไปอุ้มเจ้าสัวครับเพราะฉะนั้นก็จะมีบางคนไม่ไว้ใจนะครับแต่เหตุผลที่ผมคิดว่าจะต้องมีกองทุนนี้ขึ้นมานะครับเพราะว่ากองทุนที่ว่านี้จะเป็นแหล่งเงินทุนสำรองนะครับเป็นแหล่งชั่วคราวเป็นแหล่งเฉพาะกิจครับไม่ใช่ออกมาใช้ไปอุ้มเจ้าสัวนะครับแล้วถ้าเกิดจะไปซื้อตราสารหนี้นะครับถ้าไปปล่อยกู้หรือไปซื้อตราสารหนี้นะครับในเกรดไม่ดีแล้วหนี้มันเสียนะครับก็กลายเป็นว่าประชาชนก็เดือดร้อนไปเพราะฉะนั้นจะต้องเลือกตราสารหนี้เกรดลงทุนซึ่งก็ตรงกับสิ่งที่จะทำกันอยู่นะครับและต้องไม่ใช่การไปปล่อยกู้ส่วนใหญ่นะครับต้องปล่อยให้กลไกตลาดอย่างเช่นธนาคารนะครับหรือเจ้าของกิจการเองนะครับต้องเป็นคนเอาเงินมาใส่ด้วยรัฐบาลนะครับผ่านกองทุนนี้ควรจะเสริมสภาพคล่องด้วยเงินส่วนน้อยครับไม่ใช่ด้วยเงินส่วนใหญ่ซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นหลักการของตัวกองทุนที่จะเกิดขึ้นมานะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือเพื่อให้เป็นหลักประกันว่าไม่ใช่เป็นการอุ้มเจ้าสัวนะครับก็คือถ้าจะมากู้กองทุนนี้นะครับให้กองทุนนี้ไปเสริมสภาพคล่องดอกเบี้ยจะต้องแพงกว่าดอกเบี้ยที่หาได้จากธนาคารพาณิชย์นะครับหรือจากการขายพันธบัตรโดยปกติครับซึ่งก็เห็นว่าหลักเกณฑ์ต่างๆเหล่านี้ครบถ้วนเพราะฉะนั้นน่าจะเดินหน้าได้ครับ
ในต่างประเทศก็มีแนวทางการช่วยเหลือทางเศรษฐกิจออกมาคล้ายๆกันแล้วก็พยายามที่จะเสริมสภาพคล่องด้วยการพยุงหลากหลายธุรกิจเหมือนกันใช่ไหมคะ
หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นพี่ใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาอังกฤษนะครับยุโรปนะครับไปจนถึงประเทศอย่างแคนาดาเกาหลีใต้ญี่ปุ่นต่างเตรียมกองทุนนะครับเพื่อเสริมสภาพคล่องตลาดตราสารหนี้เอกชนไว้ทั้งสิ้นครับประเทศไทยนะครับการที่รัฐบาลและธนาคารแห่งประเทศไทยเตรียมจะออกพระราชกำหนดนะครับเอากองทุน เพื่อเสริมสภาพคล่องอย่างนี้ทำแบบลักษณะเดียวกันผมคิดว่าจึงเป็นเรื่องที่สมควรแล้วก็ไม่ได้ผิดแปลกจากประเทศอื่นครับ ที่สำคัญครับที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาเคยทำแล้วนะครับในสมัยวิกฤตการณ์แฮมเบอร์เกอร์ครับเพราะตอนนั้นก็เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจก็พบว่ากองทุนที่ไปเสริมสภาพคล่องตราสารหนี้นะครับช่วยประคองเศรษฐกิจสหรัฐไม่ให้แย่กว่าที่เป็นอยู่ได้ครับและที่สำคัญการที่มีเครื่องมือเตรียมไว้นะครับแล้วคนเกิดความมั่นใจนะครับว่าตราสารหนี้นะครับและบริษัทต่างๆจะไม่ล้มไปแบบโดมิโนนั้นทำให้เกิดความอุ่นใจครับพอเกิดความอุ่นใจก็ปรากฏว่าสุดท้ายนะครับรัฐบาลไม่ต้องใช้เงินเยอะกรณีของอเมริกากลับกลายเป็นว่ารัฐบาลไม่เสียเงินด้วยซ้ำเลยนะครับเรียกว่าได้กำไรเล็กน้อยด้วยนะครับ
โดยรวมแล้วควรจะต้องพิจารณาอะไรเป็นปัจจัยหลักกับการเข้าไปเสริมสภาพคล่องคะอาจารย์
ถ้ามีกองทุนเสริมสภาพคล่องตราสารหนี้นะครับตรงนั้นคงไม่ค่อยขัดกันสักเท่าไหร่แต่ว่าเอาไปใช้ยังไงนะครับถ้าเอาไปประคองระบบเศรษฐกิจระบบการเงินนะครับเป็นเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับคนทุกคนคงไม่มีใครติดขัดแต่ที่สำคัญอย่าเอาไปอุ้มเจ้าสัวที่จะล้มบนฟูกครับและต้องกลั่นกรองออกแบบให้ดีนะครับว่าช่วยเฉพาะธุรกิจที่จะไปได้นะครับอย่าให้เงินประชาชนไปสูญเปล่ารัฐบาลอาจจะมีมาตรการบางอย่างนะครับเวลาจะ เอากองทุนไปเสริมสภาพคล่องนี้นะครับก็อาจจะมีการขอร้องด้วยนะครับว่าบริษัทที่ได้รับกองทุนนี้ไปนะครับเสริมสภาพคล่องนั้นจะต้องไม่ลดคนงานไม่ปลดคนงานโดยไม่จำเป็นด้วยครับและสุดท้ายครับจะต้องบริหารอย่างโปร่งใสเปิดเผยข้อมูลให้ประชาชนได้รู้ครับและตัวนี้ครับจะเป็นตัวที่บอกว่ากองทุนนี้ตั้งขึ้นมาแล้วเป็นประโยชน์กับประชาชนจริงหรือไม่ครับ
เอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ